อย
พอได้ผมเพชรน้ำตาลวีวินยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วีวินยิมครับ
อยู่ที่จังหวัด
เกาะสมุยครับสุราษฎร์ธานีใช่
ที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเราตอนนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายนะครับ
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสี่เจ็ดห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสองหกสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับสองแผ่นดินเนาะไม่เคยต่อยกัน
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ก็ดูอยู่ครับศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็บู๊แข็งแรง
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ใช่ ก็ รอดูไปดีครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่ไหน
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรคีรีครับ
เพมัง
ชนะนอกมา
เวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบแปด
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเก้าเนาะแล้วต่อเขาปอนด์หนึ่งด้วย
ใช่ ใช่
ไหวไหม
ก็ไหวครับ
อ่า วันนี้ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่น่าพอดีพอดีไม่ไม่ขาดไม่เกิน
อ่า ร่างกายตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ครับผม ก็ สามสี่โลบวก
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์และก็เมื่อช่วยเชียร์และเป็นใจผมโคตรมองด้วย
อ้าวโชคดีขอบคุณมากครับ